ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ 7นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 66นะครับเนาะลาวพัฒนาออก 554 594เลขล่างออก 45นะครับ เป็นจังได๋น้อมีผู้โชคผู้หมานบ่น้อ FC ครับไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อครับเด้อไผบ่โชคบ่มันก็ตามกันต่อนะครับเนาะวันพุธที่ 8นะครับมีนาคม 66ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเนาะ ครับปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับเนาะ ก็ธรรมดาเนาะ FC เรียกก็มีเขามีหลุดเนาะครับ เอาจังได๋ก็สิพากันติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ วันพุธเนาะ พุธที่ 8 มีคอ สัตว์บ่ FC เอา ดึงเข้ามาใกล้ๆจักหน่อยนะเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเนาะ ครับ บน วิ่งลูด บนวิ่งลูด 4ตัวเดียวนะครับ เตรียมวงกลมไว้นะครับเนาะ ครับส่วนปูจับคู่ให้นะครับ 4 4 0 4 1โอ้ 40 41 42วันนี้ก็สิมีตัวกันตัวรองเนาะพอเนาะ FC เนาะ60 61 62ครับ ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะปูประเทศไหนที่40 41 42ครับสามหางนี้เนาะครับเนาะ ครับ มานี่ส่วน เลขล่างนะครับ ล่าง วิ่งลูด 5ตัวเดียวครับ ปูโคราชบางที่เขาก็ต้องเรียกแย่นะครับเนาะเป็นไหมามันเป็นเด็กร่วมกัน ครับ จับคู่ 50 51 52ครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวกันตัวรองมานำกันอีกเนาะครับเนาะ ครับก็จะมี60 61 62ครับ ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะปูเพิ่นเน้นให้ที่50 51 52นะครับสังเกตเบิ่งนะครับได้ FC เพราะว่าเลขล่างเลขบน บนนี่ปูเพิ่นเน้นให้ที่4เนาะครับเนาะแต่ว่า สิมี60 61 62เป็นตัวกันตัวรองนำ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่างนี่ปูก็ให้หามเนาะครับเนาะ50 51 52แต่ว่าตัวกันตัวรองกับตัวเดียวกันนะครับเพราะว่า เลขลาวพัฒนานี่มันเคยออก บนล่างตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ FC เห็นปะครับบนวิ่ง4เห็นปะครับ40 41 42แต่ว่าหาผู้ลงไว้น้ำกันเห็นปะครับแต่ว่าล่างวิ่ง5เห็นปะครับ50 51 52 60 61 62หมายถึงว่า ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ60 61 62แต่ว่าปูนั้นบ่ได้เน้นให้เนาะครับเนาะ เน้นที่4กับ5นี่ครับคือปู่โคราชเนาะครับเนาะสูตรใหม่ FC จำได้เนาะครับเนาะ ครับเป็นลายเส้นของเพิ่นสูตรใหม่ <laughs> ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แต่ปูก็ถือว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันพุธที่8มีนาคมเนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ บนวิ่งรูด4ตัวเดียวจับคู่40 41 42 60 61 62เน้นที่40 41 42นะครับเนาะ ครับส่วนตัวบนเน้นเฮามักเฮาก็เอาได้ครับเด้อ FC ครับมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับวิ่งรูด5ตัวเดียว จับคู่มี50 51 52 60 61 62เน้นที่50 51 52นะครับ เอามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะ FC เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับเนาะ ครับวันพุธที่ 8 มีนาคม 66 ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงิน โดยเฉพาะลาวพัฒนากับปู่โคราชนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม